สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ มาวันนี้บ้านสวนออมสินก็ พามาชมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูทุเรียน นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ในสวนว่ามีอาการเป็นไงบ้างนะครับ พอดีผมเพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย เดี๋ยวเราก็มาดูด้วยกันพร้อม ๆ กันเนี่ยแหละครับว่า เป็นไงกันบ้างเนาะ สภาพอากาศตอนนี้ก็คือร้อนจัดนะครับ แต่ก็อุณหภูมิก็ เช้าๆไม่หนาวแล้วนะครับ ไม่หนาว แถมค่อนข้างจะร้อนในช่วงบ่ายร้อนจัดด้วยนะครับ คือแดดช่วงที่ผ่านมานี่คือฟ้านี่คือโล่งมากนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเริ่มมีเมฆแบบนี้ครึ้มๆแบบนี้นะครับ อากาศก็มีความชื้นสัมผัส สูงนะครับสูงกว่าปกติของหน้าหนาวทั่วไป นะครับ สำหรับที่ผมติดตามพยากรณ์อากาศนะครับ ก็สัปดาห์หน้านะครับ ช่วงวันที่ 20 กว่าๆสัปดาห์หน้าก็ คงจะเริ่มเข้าสู่ อากาศหนาวเย็นอีกรอบนึงแล้วนะครับ แต่ก็ต้องคอยดูนะครับว่าจะหนาวสักแค่ไหนนะฮะ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับเอาต้นที่1ก่อนเลยนะครับ ต้นที่1ก่อนเลย ต้นแรกของสวนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นทุเรียนเสริมขานะครับ1ขา นะครับ จะเห็นว่ามีเสริมขาแบบนั้น1ขา นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ใบนะครับ ใบ ทางนี้ทางทิศตะวันตกนะครับ ทางนี้ทางด้านทิศเหนือนะครับ ทางซ้ายมือนะด้านทิศเหนือ นะครับ ก็ ด้านทิศตะวันตกนะครับ ค่อนข้างทิศใต้ สภาพคือเหลืองชัดเจนนะครับ โอ้โห ดูเป็นไง เหลืองทองอลามเลยนะครับ อันนี้คือเข้ามาเห็นพร้อมๆกันเลยนะ เข้ามาเห็นพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่มี <laughs> โอ้โห ดูดิ เหลืองคือแบบเหลืองแดดนะครับ เหลืองแดดเลยอะ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ให้น้ำไม่ถึงนี่คือ sunburn แน่นอนนะครับ จะเป็น sunburn แน่นอน ในกล้องอาจจะดูเหลืองน้อยกว่าใบจริงนะ เหมือนกันไหม ใบจริงอาจจะดูเหลืองกว่านิดนึงนะครับ ด้วยกล้องมันปรับสภาพ สีให้นะครับ อันนี้คือด้านทิศใต้ นะครับ ด้านทิศใต้ ให้ดูสภาพก่อนนะครับ ให้ดูสภาพก่อน อันนี้ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ลักษณะใบนะครับ ที่เขา เริ่มที่จะเริ่มแก่ตัวนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมได้เข้ามาดู แล้วก็ได้ถ่ายทำไว้ ได้ลงคลิปไว้นะ ก็หลายใบก็คือเริ่ม เขาไอ้นี่แล้วเนี่ยอย่างใบใหญ่ๆชุดเนี้ย เขาเริ่มเขียวแล้ว เขียวเข้มนะครับ เริ่มเขียว ทางด้านตะวันออกยังไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ด้านทิศเหนือ ด้านทิศเหนือนี่คือ ถ้าโซนฝั่งนี้คืออาจจะไม่โดนแดดเลยนะครับ เพราะว่า พระอาทิตย์เนี่ยเขาจะอ้อมไปทางใต้นะครับ อ้อมทางใต้ซะส่วนใหญ่ นะครับ ฝั่งนี้ก็แทบจะไม่โดนแดดในทั้งวันเนี่ย คือไม่ได้รับแดดจัดนะ อาจจะโดนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ใบเลยค่อนข้างจะเขียว เนี่ยดูเขียว เนี่ยเขียวปีเลยนะครับ เขียวปีเลย เนี่ยอย่างใบเงี้ยดูดิ โอ้ผมอยากได้ใบแบบนี้มากเลยนะครับแต่ว่า นั่นแหละ คือเขาอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับอาจจะไม่ค่อยโดนแสง นะครับมันก็เลยเป็นข้อสังเกตได้ว่านะ ผมปลูกในที่ที่เขาแบบไม่ใช่ถิ่นของเขาอะนะครับ ทีนี้เรื่อง สภาพอากาศความร้อน ความเข้มของแสงเนี่ยมีผลแหละ นะครับเนี่ยทุเรียนต้นเดียวกันเห็นไหมครับสองซีก คนละเรื่องเลยเห็นไหมฮะ คนละเรื่องเลย นะครับฝั่งนี้ด้านทิศใต้นะครับซ้ายมือเนี่ย แสดงว่าความเข้มแสงเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็ผมก็ให้น้ำวิธีการให้น้ำคือวันเว้นวันนะครับโค้งนี่คือปล่อยรกมากนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมากลับมาตัดหญ้าแต่ว่าเราตัดไม่ทันละแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ด้วย อาจจะไม่ได้ตัดเลยนะครับปุ๋ยก็อาจจะไม่ได้ใส่ด้วยนะครับถึงรอบใส่ปุ๋ยแล้วเพราะว่าหวยออกวันนี้นะฮะ ก็จะถึงรอบใส่ปุ๋ยก็คงไม่ได้ตัดอีก คงไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกนะแล้วก็ไม่ได้ตัดหญ้านะครับคงไม่ทันแล้วครับเพราะนี่ก็5 โมงแล้วครับจะ6 โมงแล้ว ทุเรียนเขาก็เริ่ม มีอาการหลับนะครับหลับแล้ว อันนี้คือต้นแรกนะครับพอดี ให้ดูละเอียดหน่อยละกันต้นนี้พอดีเพราะว่าผมมองเผินๆดูเนี่ย มันมีประเด็นก็คือด้านทิศตะวันตก กับด้านทิศใต้นะครับที่โดนแดด จัดๆเนี่ย คือเหลืองมากนะครับนี่ดูทางนี้ ไม่โดนแดดนะครับทางนี้คือไม่โดนแดดจัดนะ อาจจะโดนบ้างบางช่วงนะครับใบก็สวย นะครับ ให้น้ำ30 นาทีนะครับด้วยหัวใบบัวนะครับ หัวใบบัว แบบนี้นะฮะเนี่ยแบบนี้ นะครับ30 นาทีนะครับวันเว้นวัน นะครับสภาพดินก็คือดินเหนียวนะครับดินเหนียว นะฮะ เป็นดินเหนียวที่ผมปรุงดินขึ้นมานะครับ ยอดก็ ดูยอดบ้างนะครับ ดูยอด ก็คือเป็นยอดตันหมดเลยนะยอดตันหมดเลย นะครับโหฝั่งนี้เหลืองเหลือง <laughs> เหลืองน่ากลัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะอาการใบร่วงไม่มีนะครับไม่มีอาการถ่ายใบ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับแมลงไม่มีก่อกวนนะอาจจะมีอ่ะหนอนเจาะ กินใบกัดใบอันนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมกลัวที่สุดก็คือเพี้ยไฟนะครับเล่นยอดอ่อนแล้วก็เพี้ย จักจั่นฝอยนะครับที่ เล่นใบดาบของเรานะครับแล้วก็ใบ เริ่มกลางอย่างเงี้ย เขาเล่นร่วงหมดเลยอย่างนั้นนะก็คือผมจะกลัวตรงนั้นมากกว่าเชื้อราไม่มีนะครับ เชื้อราเช่นแอนแทรคโนสไม่มีนะครับไม่มีให้เห็น ส่วนยาเชื้อราอะไรที่ผมใช้เนี่ยก็ไปดูคลิปก่อนๆได้นะ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ยาวๆเลยนะครับก็เป็นการพูดคุยกันนะครับ ต้นต่อไปเลยต้นนี้คือต้นที่มีปัญหา ตอนแรกคือดีมากเลยต้นเนี้ย สวยเหมือนต้นเมื่อสักครู่เลยนะครับอยู่ดีๆทรุดเลยฟบเรียบร้อยเลยครับ เป็นที่รากนะครับเป็นที่ราก ต้นนี้เป็นที่รากนะครับ รากผมก็ยังปล่อยรกแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ รกเลยนะหัวน้ำแทบมองไม่เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับอาการใบก็คือเนี่ยยอดข้อสั้นๆเห็นไหมครับข้อก็จะสั้นอย่างนี้เลย นะฮะเนี่ย รากเขาไม่เดินนะฮะรากไม่เดินยอดมันก็ไม่ออกนะครับ นะฮะ ยอดตอนนี้ที่ออกมาก็คือเป็นใบดาบนะครับเดี๋ยวดูด้านนี้ เป็นใบดาบนะครับเริ่มกลางแต่ก็ใบเล็กนะครับจริงๆอะจังหวะเนี้ยโหเสริมอาหารให้แจ๋วเลยอะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อเย็นนี้ อาจจะเสริมอาหาร ให้เขาหน่อยนิดนึงนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็น ผมบอกเลยแล้วกันผมใช้พร้อมโตนะครับพร้อมโต หลายคนน่าจะรู้จักนะครับถ้าเกิดอยู่ในวงการทุเรียนนะฮะผมใช้พร้อมโตนะครับ ก็เป็นหลักๆเลยจริงๆคือเชื้อ BS นะครับแต่ว่าเขาก็ใส่ธาตุอาหารเสริมมาหลายตัวอยู่นะครับก็จะใช้นะครับตามอัตราที่เขาบอกมานะครับยอดเขาเริ่มแตกเยอะเลยเห็นไหมฮะ แสดงว่ารากเขาเริ่มแล้วเริ่มฟื้นตัว นะครับก็เดี๋ยวรักษากันต่อไปต้นนี้ผมยังไม่ได้ปลูกแซมนะครับ จะมีต้นที่ผมปลูกแซมด้วยอย่างเช่นต้นนี้นะครับโคกเนี้ยผมปลูกไงก็ไม่รอดผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ดินมันเป็นอะไรจริงๆนะฮะเนี่ย คือโคกเนี่ยผมปั้นด้วยดินเหนียวนะ คือเอาเป็น ดินท้องนานะครับเอามาถมเอามาทำเป็นโคกไว้แล้วก็ผสมทรายผสมแกลบอะไรอย่างเงี้ยครับ ขุดเป็นลูกพั่วบ้างอะไรเงี้ยมาปลูก คือเอาจริงอะดินมันก็ไม่ได้เหมาะสมกับการปลูกนะฮะ อาการที่เห็นเป็นไงครับเนี่ยเห็นพร้อมๆกันเลยนะยังไม่ได้เดินดูเลยนะครับนี่คือ อย่างเงี้ยครับอาการอย่างเงี้ยคือน่ากลัวนะครับผ่านการเหมือนผ่านการเค็มปุ๋ยมานะครับ คือยอดเดินหมดนะครับยอดเดิน จะเดินอย่างนี้เลยอาการเค็มปุ๋ยก็คือก่อนหน้านั้นก็คือ ใบมันจะเหลืองแบบนี้เลยครับเหลืองหลุด เนี่ยครับเห็นไหมฮะเหลืองหลุดเหลืองร่วง ร่วงแบบนี้เลยนะ เหลืองคาต้นอย่างเงี้ยครับอย่างนี้คืออาการที่มันผ่านการเค็มปุ๋ยมานะครับแล้วก็ยอดอ่อนเนี่ยพอเวลารากเขาฟื้นเนี่ยยอดอ่อนมันจะพุ่งแบบเนี้ย ผมให้ดูนะเขย่าในร่วงกราวเลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เขย่านี่คือร่วงหมดต้นเลยนะครับ ก็ ผมสันนิษฐานว่าผ่านการเค็มปุ๋ยมาแน่นอนปุ๋ยทางดินนะครับปุ๋ยทางดิน นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่าผมก็เลยปลูกซ่อมไว้เห็นไหมครับ นี่เอาหมอนทองรถเล็กๆก็ซ่อมไว้ต้นนิดเดียวนะครับต้นฟุตเดียวเอง นะครับก็ใบก็ยังเขียวดีอยู่นี่ซ่อมได้2 สัปดาห์แล้วนะ ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดยอดยังไม่เดินนะครับ ส่วนเนี่ยดูทุเรียนเม็ด ที่ผมเพาะเองนะครับเนี่ย สูงเท่ากันเลยเห็นไหม ทุเรียนเม็ด เห็นไหมพอดียอดมันหักนะครับยอดมันหักตอนนี้กิ่งด้านข้ามก็เลยแซงเดี๋ยวกำลังจะหายอดประธานอยู่นะครับกิ่งแบบ คือแตกด้านข้างสวยมากดูดิครับเนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม จะแข็งแรงนะครับต้นอย่างเงี้ยจะแข็งแรงดูใบนี่คือแบบ ดูดีกว่า ต้นหมอนทองที่เราปลูกอีก นะครับก็เดี๋ยวคงได้ฝากต้นกันนะครับ มาดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้คือต้น ในร่มนะครับต้นนี้จะโดน ช่วงนี้คือไม่โดนแดดเลยนะครับต้นสักบังสนิทหมดนะครับ ไม่โดนแดดเลยนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับจะโดนแสงลำไรเท่านั้นเอง นะครับดูใบโอ้โหเป็นไง อันนี้คือทุเรียน พื้นบ้านนะครับพื้นบ้านที่ผมทำคลิปก็คือเอาหมอนทองเข้ามาฝากเนี่ยไหม ผมดึงหมอนทองเข้ามาฝากเพราะว่าหมอนทองมันไม่ยอมโตนะครับก็เลยดึงหมอนทองเข้ามาฝากเพราะต้นเม็ดมันโตเร็วกว่าเห็นไหมครับเนี่ยแข็งแรงกว่าโน้มไม่มาแล้วก็เลยโน้มหมอนทองขึ้นมาติดยอด นะครับแล้วดูเขาดูใบเขาสิเนี่ย ทุเรียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สมบูรณ์มากนะครับโอ้ยดูดิ ถ้าผมได้แบบนี้นะผมโอเคเลยแหละหมอนทองอ่ะแต่มันไม่ได้ครับ ดูยอดดิโอ้โห แทงขนาดนี้ แสดงว่าแข็งแรงนะครับเดี๋ยวดูโคกนะครับ ดูโคก อันนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับผสมกับลูกรังนะครับเนี่ยจะมีลูกรังผสมลูกรังทำถนนนะครับ เห็นไหมเนี่ย ก็จะเห็นราก เขาเลยนะครับ ผมให้ดู จะเห็นไหมเอ่ย ผมเคยเห็นรากเขาขึ้นแถวตรงเนี้ย หรือไก่คุยขาดไปแล้ว <laughs> ใส่ไก่คุยหายไปแล้ว ครับ นี่อันนี้คือจุดที่ผม ฝาก นี่ไหมครับ ตามสไตล์ช่างไฟนะครับ พระเทพพันสายไฟกับ cable tie นะฮะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวดูต้นนี้บ้างเนี่ยดูนะครับเดี๋ยวดูต้นนี้บ้าง ต้นปลูกซ่อมนะครับอันนี้ปลูกซ่อมได้ประมาณ นี่มีต้นปลูกซ่อมอันนี้หมอนทองนะครับปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับก็ยอดก็เดินแล้ว นะครับใบก็อย่างที่เห็นเลยแบบนี้ อันนี้คือติดนะครับติดแน่นอน ติดแน่นอนนะครับ ติดแน่นอน แล้วดูทุเรียนเม็ดโอ้โหเป็นไงครับ นี่ ผลของการใส่ปุ๋ย25-77เป็นครับเฟี้ยวไหมดู <laughs> ทางนู้นก็เหลืองนะครับเหลือง เหลืองครับเหลืองเลย มาดูนี่ครับฝั่งนี้เป็นต้นเม็ดนะครับฝั่งนี้เป็นหมอนทอง เหลืองทองน่าดูเลยครับ ฤดูนี้ต้องโห เหลืองว่าสัปดาห์ที่แล้วอีกนะครับแต่ว่าก็มียอด ยังเดินอยู่นะก็ยังมีเม็ดข้าวสารขึ้นอยู่นะครับ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม มันเหลืองโห เหลืองแต่ยอดยังขึ้นอยู่นะครับยอดยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวลองดูจะเป็นยังไงต้นนี้เสริมขานะครับเห็นไหมเสริมขาขาหนึ่ง นะครับยังไม่ได้โน้มขานู้นมาเลยขานู้นโตเร็วมากเลยต้นนู้นอะต้นเม็ดอะ โตจะแซงหมอนทองแล้วอะ พอจากเม็ดเลยนะครับพอจากเม็ดเลย พอจากเม็ดเลยนะครับพอกันเลยไหมครับเนี่ย เหมือนกันนะครับต้นนี้แซมแล้วนะครับ กู้ไม่ขึ้นจริงๆนะครับไม่ยอมไปไหนนะครับเหลืองปลูกแซมละต้นเล็ก นะครับส่วนใหญ่จะแซมหมดนะครับที่สวน ไม่รอดฤดูฝนสักทีนะครับตอนนั้น แล้วก็มาเจอร้อนอีกนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือต้นคู่ นะครับ ทำท่าเหมือนจะล่อแร่ผมก็เลยเอาต้นคู่มาใส่ ต้นคู่มาใส่นะครับก็โอ้ แตกใบสวยดีนะครับมีเพี้ยแป้งนะครับเป็นมีเพี้ยแป้งเนี่ย ปลายกิ่งเริ่มแห้งอีกแหละนี่เห็นไหมครับ เนี่ย เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยนะครับเหมือนอาการเหมือนอย่างเงี้ย แห้งๆกุดๆนะครับ คือมันบ่งบอกว่ารากเขาอ่ะมันไม่เดินนะครับมันส่งอาหารขึ้นมาไม่ถึง นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ยเหมือนกันโคกนี้ก็ผมก็ซ่อม นะครับซ่อมเลย เนี่ยซ่อมไปต้นนี้ก็อาจจะไม่ติดด้วย เนี่ย ต้นนี้ไม่ติดต้นนี้ก็หมอนนะหมอนเก่านะครับไม่ไปไหนโคกเนี่ย ซ่อมนะครับต้นเล็ก มาดูต้นนี้ ต้นนี้คือต้นที่ปลูกซ่อมไป น่าจะเกือบปีนะครับต้นนี้ก็ดูดีต้นนี้ดูดีเลยแหละ ดูดีนะครับยอดพุ่งเห็นไหมครับยอดพุ่ง ใบตั้งนะครับใบตั้ง จะหลับช้ากว่าต้นอื่นเสมอนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะ เนี่ย ดูดีเลยนะครับปีกว่าๆเองต้นนี้ โคกนี้ยังโหรกมากนะครับรกมากเลย ดูดีนะครับอันนี้ถึงรอบใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยอะ กิ่งก้านนะครับยาวนะครับแผ่ออกด้านข้างสวยนะครับสวยเลย นะครับแล้วก็เริ่มมีเม็ดข้าวสารแล้ว นะครับบ่งบอกได้ว่า คงจะเริ่มแทงยอดอีกแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเรากระทุ้งปุ๋ยตัวหน้านิดนึง นะครับอาจจะเป็น25 77นะครับ เนี่ยตรงโซนนี้คือซ่อมทั้งโซนเลยนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ผมก็ซ่อม นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นดินถมหมดเลยนะดินถม นะครับเป็นดินถมขึ้นมาจากบ่อผมขุดบ่อไปนู่นไง ต้องรอหลายปีหน่อยนะครับกว่าดินจะเซ็ตตัวเนี่ย พยายามใส่ปุ๋ยมากปุ๋ยคอกนะครับนี่ดูต้นนี้ นี่ ตัวนี้ก็สวยนะครับตอนนี้เกือบ2 ปีนะครับ หลังจากที่ซ่อมมาเหมือนกันโคกนี้ไม่รอดจากชุดแรกนะครับ ใบสวยครับใบสวยสวยเลยเนี่ย โอ้สวยเลยนะครับไม่มีเพี้ยลงเลยนะครับ เนี่ยดูเรามาทั้งทีเราก็ต้องดูนะครับว่ามี ลายแดงไหมนะครับมีเพี้ยไฟลายแดงไหม นะครับ ลองดูที่มี ผงสีขาวติดอยู่ตามใบไหมนะครับ ผงสีขาว ที่เป็นคราบของเพี้ยไฟ ไม่ใช่คราบเพี้ยไฟคราบของลายแดงที่เวลามันลอกคราบนะฮะ ผมก็จะเดินดูอย่างเงี้ยครับมาทุกครั้งผมก็จะเดินดู วันนี้ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็จะเดินดูแล้วก็ถ่ายก็จะเห็นอาการของต้นพร้อมๆกันกับผมนี่แหละ นะครับว่า ใน1 สัปดาห์เนี่ยผม ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ เวลาน้อยมากเลยพรุ่งนี้ผมก็จะไปทำธุระนะครับ ผมก็จะเน้นในส่วนที่สำคัญเช่นอย่างเงี้ยมันไม่มีเพี้ยไม่มีเชื้อรา นะครับก็ไม่พ่นนะครับเดี๋ยวพ่นอาหารเสริม นะครับพ่นอาหารเสริมก็คือเป็นตัวป้องกันเชื้อราแหละเชื้อ BS พ่นพร้อมโตไว้นะครับถึงรอบพ่น15 วันครั้งนะครับ15 วันครั้งพ่น บางๆนะครับพ่นบางๆ นะครับพ่นบางๆนะครับช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย นะครับอาจจะบวก ธาตุรองเสริมนะครับพวกจุลธาตุเล็กๆน้อยๆไปนะครับ แต่มันไม่ได้ให้ปุ๋ยทั้งใบนะครับไม่ได้ให้ปุ๋ยทั้งใบส่วนปุ๋ยทั้งดินโอ้โหไม่ได้ตัดหญ้าก็ยังไม่รู้ว่าจะให้ได้หรือเปล่าเลย ผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะครับผักบุ้งทั้งนั้นเลยเนี่ย นะครับ <laughs> โอเคนะครับก็ยาวหน่อยนะครับยาวหน่อยคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนจบนะฮะก็อยากจะบอกนะครับอยากจะให้ดูว่าเอ้ย เราเดินดูอะไรบ้างนะครับในหนึ่งครั้งที่เวลาที่เรามาที่สวนเนี่ย นะครับ มาที่สวนเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะมองผ่านกล้องนะครับเราก็จะไม่รู้รายละเอียดหรอกครับเราจะรู้แค่ว่าเราสั่ง กดรดน้ำมาเนี่ยน้ำระบบน้ำได้ทำงานไหมนะครับทุเรียนได้รับน้ำไหม แต่ว่าเนี่ยอย่างกล้องผมอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยกล้องเนี่ย ผมก็จะเห็นอีต้นเนี้ยครับว่า ใน1 สัปดาห์เนี่ย ใบมันตกไหมนะครับเช้ามาเดี๋ยวใบมันตื่นไหมก็จะรู้ปริมาณการให้น้ำนะครับแล้วก็หา แบบใช้ความเคยชินนะครับก็เดาๆว่าต้นอื่นก็น่าจะเพียงพอนะแต่ต้นนี้คือต้นคู่ใจผมเลยนะเนี่ยคือต้นที่ปลูกต้นเดียวแล้วรอด จนโตเนี่ยครับต้นโตเนี่ย2 ปีกว่านะครับ2 ปีครึ่งกว่าแล้วมั้งเนี่ย ก็ประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ2 เมตรนิดๆโอเคนะครับ17 นาทีละ ก็ ยังไงผมขอตัวไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ